สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายบริหารหลังกันนะคะ กล้ามเนื้อหลังเป็นส่วนที่สำคัญมากเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ถ้าเราบริหารแล้วจะทำให้ร่างกายเราน่ะมีการเบิร์นที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้ไปยิมค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์แค่ ผ้าขนหนู กับ ขวดน้ำถังน้ำเล็กๆก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะท่าที่หนึ่งนะคะ ถือขวดน้ำสองสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็ จะยืนแยกขาพอประมาณ แล้วก็โน้มตัวลงไปข้างหน้า แล้วก็ดึง ถังน้ำขึ้นมา เวลาปล่อยปล่อยช้าๆอย่างนี้นะคะ ดึงขึ้น บีบสะบักหลังเข้าไป แล้วก็ปล่อยช้าๆให้เกิดแรงต้านนะคะท่านี้จะได้ปีกแล้วก็ หลังส่วนกลางนะคะ ไปทำทั้งหมดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้ค่ะ สามถึงสี่ เซตนะคะเพื่อนๆ เริ่มเลยค่ะ โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ดึงขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ปล่อยช้าๆค่ะ สี่ เกร็งสะบักหลังด้วย ห้า บีบสะบักหลังเข้าไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ท่าที่ท่าที่หนึ่ง จบไปแล้วนะคะ ต่อไป ท่าที่สองนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้อุปกรณ์ เก้าอี้หรือว่า หรือว่าจะเป็นเอ่อ โต๊ะ โซฟาเตี้ยๆนะคะ โซฟาเตี้ยๆนะคะ เราก็ ถือถังน้ำ อันเดียวนะคะ ข้างเดียวทำทีละข้างนะคะ ข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ โน้มตัวไปทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็จะดึงขึ้นมา เหมือนคนเลื่อยไม้นะคะ ดึงขึ้น ดึงขึ้น สาม ค่อยๆปล่อยนะคะ สี่ หลังตรง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปอีกข้างนึงค่ะ โน้มตัวลงไป สี่สิบห้า องศา ดึง ถังน้ำขึ้น หนีบข้อศอกไว้ หนึ่ง ปล่อยลงช้าๆ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่าหลังโก่งนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ สิบห้าครั้งครบแล้วค่ะ ทำทั้งหมด สามถึงสี่ เซตนะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ จะ นอนหงาย เขาเรียกว่าท่า เกร็งสะบักค้างไว้นะคะ ค้างเอาไว้ สาม วินาทีนะคะ ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงสี่ เซตค่ะ กางข้อศอกออก จะจะกางกว้างหรือจะกางแคบก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ จะดันตัวขึ้นแล้วก็บีบสะบักหลังเข้าหากันนะคะ ค้างไว้สามวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ต่อไป ท่าที่สี่นะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ผ้าขนหนูนะคะท่านี้ โดยที่หลัก หลักของการออกกำลังกายที่ใช้ผ้าขนหนูเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ มีหลักก็คือเวลาดึงดึงผ้าขนหนูเข้าหาตัวหรือดึงออกนอกเนี่ยเราจะต้อง ดึงให้ตึงตลอดเวลาห้ามหย่อนอย่างนี้ไม่ได้นะคะผิดนะคะ ต้องดึงให้ตึงดึงเข้าหาตัวก็ต้องตึงดึงออกไปก็ต้องตึงนะคะ อย่างนี้นะคะ ดึงเข้ามา บีบสะบักหลัง นะคะ บีบสะบักหลัง มันจะได้ปีก ปีกแล้วก็สะบักนะคะ บีบเข้ามา เกร็งเข้าไว้ อย่างนี้นะคะ ดูนะคะ ทำโดยเป็นท่านอนก็ได้นะคะ หรือท่ายืนแบบเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะ ทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะคะเพื่อนๆ ดึงช้าๆนะคะ ดึงเข้าดึงออก ค่อยๆช้าๆนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก้มหน้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะปวดคอนะคะ สี่ ห้า บีบสะบักหลังเกร็งไว้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปเป็นท่า ท่าสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ เป็นท่านอนคว่ำเหมือนกัน เขาเรียกว่าท่าซุปเปอร์แมน ค้างท่าสัก ห้าวินาทีแล้วก็ ลง ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะคะ เริ่มค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ยกขายกแขนขึ้น ห้าวินาที ลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบครั้ง เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ อันนี้สำหรับการบริหารแผ่นหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะคะ ค่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ